วันนี้ตุนจะพาเพื่อนๆมาดูวัด ชื่อว่าวัดนครสวรรค์ ที่วัดก็มีวัดนะ นี่มีอะไรไม่รู้ ถ้าใครอยาก stop อ่านก็ stop ได้
ที่เขากำลังปรับปรุงนะ
ใช่ ปรับปรุงสี แต่ภายในยังดีอยู่ ไม่รู้คลิปนี้จะโดนไวรัสอีกหรือเปล่า แต่น่าจะ เมื่อกี้ขอโทษที เมื่อกี้หลุด เผลอไปกดปุ่ม stop วิดีโอ เดี๋ยวพาเข้าข้างในกัน ข้างนอกนี่ โอ้โห สภาพแย่มากเลย แต่ข้างในยังดีอยู่นะ แป๊บนึง
เรามาสวดมนต์กันนะเพื่อนๆ
สวดมนต์
อ่ะโอเค นะโมสามจบนะนะโมตัสสะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหัง
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขา
โตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมส
สามิ สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ ขอให้
ขอให้ตุลอารมณ์ดีไม่คิดถึงปีศาจ ขอให้ตุลมีจิตใจดี ไม่เครียดตลอดเวลาสา
ธุ พาเพื่อนๆไปดูอะไร ไปดู
วันนี้นะคะ คือวัดนครสวรรค์ถ้าใครอยากมาก็มาได้ ตอนเช้าเนี่ยคนมาน้อยมากเลยอะ นี่นะตอนเช้าคนจะมาโคตรน้อยอะ ขอให้ทุกคนมาเยอะๆเลย นี่วันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธกลางคืน วันพฤหัสบดีใครเอามาห้อยเนี่ย ศุกร์ เสาร์ พระราหู พระสังกระจาย ใครอยากมาก็มาได้นะวัดนครสวรรค์ คนมาน้อยมาก
วันนี้วันพระด้วยเพื่อนๆได้ยินเสียง เราเดินไปหาพระทางโน้นก็ได้ ทางโน้นลูกทางโน้นมาทางนี้ เราไปเดินดูที่ว่าไปไหว้พระตรงนี้ก็ได้วันนี้วันพระลูก
ปกติเราไปน้อยมากเลยนะ หมายถึงไม่ค่อยไปเลยอะไม่ได้ไปเลยอะ นี่นะครับดูนะห้าม ถ่ายติดคนไม่งั้นโดนแต่ถ่ายติดสัตว์ได้นะคะดูดิ เอ้ามันหนีตุดไปแล้วอ่ะ ตรงนี้
ไม่ใส่รองเท้าลูก
อ๋อพี่นามีพระหลายองค์เลย พระของแท้ก็มีแป๊บหนึ่งนะขอเวลาสักแป๊บ เจอแมวเหมียว
ระวัง
ก็มาก่อนเพราะว่าถ้าติดถ่ายมากคนจะโดนแบนแต่นี้หลัง
เมียวเมียวไปเลย
อ้าวเหมียวไป
มีแต่แมวกลัวเราอ่ะ
ผิดเพราะเย่อะผิด
เฮ้ย ไม่น่าเลย
เดินไปเรื่อยๆนี่ สวัสดีครับ เดี๋ยวตุนไปโรงเรียนก่อนนะ บ๊ายบาย